สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Trimurti888 นะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยวันนี้นะคะเราจะมาดูดวงแรนดอมสำหรับคนมีคู่นะคะ อันนี้เป็นการแรนดอมนะคะ มันไม่ได้เจาะจงว่าเป็นของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ มันอาจจะตรงกับคุณบางคนหรือว่าไม่ตรงกับใครบางท่านนะคะ ดังนั้นเนี่ยฝากเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าติอย่าว่ากันเลยเนาะถ้ามันไม่ตรงกับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถเลื่อนผ่านไปได้นะคะ ส่วนคนที่ตรงฝ้ายขอกำลังใจให้มาเป็นคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ กดหัวใจกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฝ้ายในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้นะคะเราอย่าเสียเวลากันเลยดีกว่า ให้เพื่อนๆนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเนาะ ว่าขอให้ดวงชะตาของเพื่อนๆเนี่ยเปิดนะคะ แล้วก็ให้ตรงกับสิ่งที่เพื่อนๆต้องการอยากรู้นะคะ นะคะฝ้ายจะหยิบไพ่แล้วนะ เรามาดูใบแรกกันก่อนเนาะ ใบแรกเป็นใบ The World เพื่อนๆเห็นไหม มันมืดเนาะ เดี๋ยวฝ้ายปรับแสงให้ โอเคเนาะ ใบนี้นะคะ ใบนี้คือความรักที่ผ่านมาของเพื่อนๆเนี่ย มันเป็นความรักที่ดูสมบูรณ์แบบเรียบง่ายไม่ได้หวือหวานะคะ มีความรักที่คอยดูแลเอาใจใส่เยียวยาซึ่งกันและกันเนาะ คือ คุณทั้งคู่เนี่ยเป็นโลกทั้งใบให้กันและกันเลย แต่ว่าณตอนเนี้ยความรักของคุณเนี่ยมันกลายเป็นคนละอย่างเห็นไหม อันเนี้ยมันคือ8ดาบ มันแบบว่า กลายเป็นว่าตอนนี้ความรักของคุณเนี่ยมันถึงจุดความอิ่มตัวและมันถึงจุดความเบื่อหน่าย คืออาจจะ มองคุณเป็นของตายไปแล้วก็ได้นะ เขาอาจจะนะคะ จนทำให้คุณเนี่ยตกอยู่ในภาวะจำยอมเนาะ เป็นที่บ่อนทำลายตัวเองอ่ะ มันยิ่งบั่นทอนจิตใจตัวคุณเองเนาะ หรือความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันจะเป็นแบบอยู่ในช่วง toxic ก็คือ คุณต้องรู้สึกอดทนอดกลั้นจำยอมไม่มีปากเสียงแม้ว่า อยากจะออกจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้แต่คุณก็มองไม่เห็นทางออกเนาะ หรือคุณ ไม่เชื่อว่าคุณจะสามารถออก มาจากจุดนี้ได้นะคะ อาจเป็นเพราะว่าเขาทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นไปเองหรือเปล่า อันนี้ฝ้ายก็ไม่แน่ใจเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่า สถานการณ์บางสิ่งบางอย่างเนี่ยทำให้คุณเนี่ยต้องอดทนอดกลั้นแล้วก็อดทนที่จะอยู่ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะต้องการที่จะพึ่งพาเขาในการใช้เงินหรืออะไรหรือเรื่องอื่นๆเนาะแต่จริงๆอ่ะ มันพอมามีไพ่เนี่ย ไพ่ใบเนี้ยมา King of เป็นถ้วยนะคะ มันจะกลายเป็นแบบว่าความจริงอ่ะคือคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีความสามารถของคุณอยู่แล้วถ้าสมมุติคุณอยากจะก้าวออกมาแบบว่าคุณแค่คบกันเป็นแฟนเนาะยังไม่ได้มีการปรงใจที่จะแต่งงานหรืออะไรกันน่ะยังไม่ได้มีคำว่าครอบครัวหรือลูกอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาคือคบกันอยู่แค่2คนเนี่ยคือถ้าคุณอยากออกมาความจริงคุณก็ออกมาได้นะไม่ใช่คุณออกมาไม่ได้นะเพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองคุณมีความสามารถของคุณเองแต่ว่าถ้าคุณเนี่ย มีครอบครัวแล้วมีภาระมีลูกอะไรแล้วอ่ะฝ้ายแนะนำเนาะแนะนำว่าให้คุณน่ะลองสร้างเซอร์ไพรส์ กลับมาเหมือนเรามีความรักกันเหมือนครั้งแรกนะคะ ลองสร้างเซอร์ไพรส์ต่างๆและความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะออกมาเช่นคุณลองทำอาหารจานโปรดของเขา หรือ ลองชวนเขาไปเที่ยวไปผ่อนคลายอะไรเงี้ยคือความรักของคุณอาจจะมีความผูกพันหรืออะไรดีๆกลับมา อีกก็ได้นะคะอันนี้ฝ้ายขอเป็นกำลังใจให้นะคะหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะผ่านพ้นไปได้นะคะและถ้าใครเนี่ยอยากดูส่วนตัวอยากเจาะลึกมากยิ่งขึ้นนะคะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยฉันจะแก้ปัญหานี้อะไรยังไงเนาะ อยากได้คำแนะนำที่มากกว่านี้เพื่อนๆสามารถ ทักมาสอบถามนะคะได้ข้างล่างเดี๋ยวฝ้ายจะทิ้งเอาไว้ให้เนาะแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะคะครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งเนาะเกี่ยวกับการจุดเทียนนะคะเพื่อนๆที่อยากร่วมจุดเทียนนะคะสามารถมา ติดต่อสอบถามได้ที่บ้านฟ้าได้เลยนะคะหรือบ้านเขียวก็ได้เนาะเพราะว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นเพื่อนๆที่ร่วมจุดเทียนเนี่ย3เล่มขึ้นไปจะได้ลงหน้าทอง นะคะแบบไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะ ซึ่ง มันหายากมากๆนะคะและอาจารย์จิเนี่ยเขาก็เป็นการบอกว่าต้อนรับปีใหม่ไทยให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะรอบจุดเทียนของเราจะเป็นวันที่ 16 เมษายน 2568 นี้นะ ดังนั้นเพื่อนๆที่สนใจก็ยังสามารถเข้ามาสอบถามอะไรกันต่อได้นะคะแล้วก็ของ บ้านฟ้าเนี่ยจะมีเกี่ยวกับให้เพื่อนๆเนี่ยบูชาองค์เทพเนาะ องค์เทพองค์ต่างๆได้ หรือว่าเป็นกำไลแหวนอะไรเกี่ยวกับสายมูต่างๆ น้ำมันว่านสีผึ้งอะไรอย่างเงี้ย แผ่นทององค์เทพก็ยังมีนะคะ เพื่อนๆสามารถทักมาสอบถามได้ อย่างองค์นี้ที่มาใหม่ของฝ้ายนะคะ ก็เป็นองค์บาลาจี เป็นพระนารายณ์บาลาจีนะคะ เป็นเทพที่ร่ำรวยที่สุดในโลกเนาะ อันเนี้ยขนาดเนี่ยสูงเนี่ย 3.5 นิ้ว กว้าง 2.5 นิ้วนะคะ เนี่ยถ้าเพื่อนๆสวยมากนะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะลอกหรือดำ มันไม่ลอกไม่ดำนะ เพื่อนๆสามารถทักมาสอบถามกันได้ แล้วก็แผ่นทองเนี่ยของเราก็จะมีแผ่นทองก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆท่านใดเนี่ยอยากบูชาองค์เทพแต่ทรัพย์กำลังน้อยเนี่ยก็บูชาเป็นแผ่นทองไปก็ได้นะคะ แล้วพอเราขอองค์ท่านประสบความสำเร็จในเรื่องที่เราขอเราก็ค่อยมาบูชาองค์เป็นแบบตั้งเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝ้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ ด้วยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะ สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งใจให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ อุปสรรคอะไรเนี่ยให้เพื่อนๆผ่านพ้นมันไปได้นะคะ ฝ้ายเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ